สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนอ่ะวันนี้ไข่อัดคลิปในวันวาเลนไทน์ของที่อเมริกานะคะ แต่คลิปเนี้ยตอนที่ไข่ลงอาจจะหลัง วาเลนไทน์ได้ ก็อ่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้ในกันตรงนี้นะอ่ะก่อนอื่นเอา ดอกกุหลาบมาให้ทุกคนก่อนนะคะ อันนี้ไข่เอาดอกกุหลาบส่งพลังงานความรัก แล้วก็ส่งพลังงานบวกกับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกุหลาบมาให้ทุกคน อันนี้เป็นกุหลาบที่แอนดูให้ไข่แต่ว่าไข่เอามาให้ทุกคนด้วย <laughs> เออมาแบบ คืออาจจะไม่ได้จับต้องได้จริงๆ แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะคะ ที่ส่งให้นะ ก็ อันนี้ก็จะมีกุหลาบแก้วตรงนี้ด้วยนะคะอ่ะก็รับพลังงานบวกกันไป ทีนี้ energy นี้ตามชื่อเลยเป็น love message ซึ่งไข่ลง love message ของ ex love ไปให้แล้วใช่ปะทีนี้อันนี้ก็จะเป็น energy ของ love message ที่มาดูแบบพลังงาน future love ว่าเฮ้ยขอแอบส่องดูหน่อยว่าพลังงานลักษณะของ energy ความรักที่เป็นรักในอนาคตของพวกคุณเลยแบบเนี้ยเขาจะมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้างตรงนี้เลยแบบนี้เนาะแล้วก็มี energy ของข้อความด้วยนะก่อนอื่นก็ฝากทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามให้ไข่หน่อยนะคะ แล้วก็ไข่มีประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D A O Z แอดมาที่ไลน์นี้เท่านั้น จองคิวดูดวงและดูดวงทางไลน์เท่านั้น แล้วก็ใครที่แอดมาขอความกรุณาสำหรับผู้ที่พร้อมจองคิว พร้อมโอนจองคิวเท่านั้น ถ้ายังไม่พร้อมดูยังไม่พร้อมจองอย่าเพิ่งโอนมานะคะ อืม เพราะว่ามันแบบเออ หลายอย่างมากๆ ตรงนี้ที่แบบว่าบางคนแบบแอดมาแล้วแบบ เอ้ย ไม่พร้อมบางทีแอดมาแล้วแบบเงียบหรือทิ้งเปล่า แล้วมันทำให้คนอื่นๆที่ต้องการดูมันเสียเวลา หรือบางคนแอดมาแล้วมันไม่ติด เพราะมันมีกลุ่มบางคนที่แบบทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นคือไข่จะพูดแบบนี้เสมอนะ ก็ขอความกรุณาขอขอความเข้าใจเลยแบบนี้นะคะ <laughs> สำหรับใครที่เคยฟังแบบนี้ทุกคลิป ทีนี้อ่ะก็จะมีโปรโมชั่นก็คือโปรหนึ่งเก้าเก้าถามไพ่ได้ไม่เกินสามข้ออ่านไพ่ประมาณห้านาทีแบบสั้นๆกระชับ ถามคือเขาเรียกว่าจองคิววันนี้ได้คิววันพรุ่งนี้วันถัดไปอะไรอย่างเงี้ยไม่เกินวันสองวันได้คิว แล้วก็ สำหรับโปรหลักที่ใครต้องการดูไพ่คุ้มๆที่เป็นโปรเสริม แล้วก็โปรสองความรู้สึก แล้วก็ดูได้ไพ่รักได้ไพ่รวมคำถาม แล้วก็ได้ไพ่พลังงานไพ่รวมพื้นอะไรแบบเนี้ยอันนั้นจะต้องเป็นโปรที่เริ่มต้นที่สามเก้าเก้าใครจะมีรายละเอียดใต้ description ในแต่ละคลิปนะ เออ ไข่จะมีแปะให้ตลอด แล้วก็ตรงที่มันเป็นคอมเมนต์อะกล่องคอมเมนต์ไข่ก็จะแปะรายละเอียดให้ตลอด ฉะนั้น ขอให้ทุกคนมาแบบดูรายละเอียดกันคร่าวๆ แล้วก็ไข่จะบอกรายละเอียดในในไลน์ให้อีกทีนึงนะ เอาโอเคอ่ะเรียบร้อยทีนี้ไพ่ตรงนี้ไข่สับไว้ให้แบบบางพลังงานตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ไพ่ของคุณมีพลังงานนี้ค่ะ playfulness คืออาจจะเป็นพลังงานของ energy ที่ว่าคุณตรงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้มีแฟนหรือคบหาใครเต็มตัว อาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับถ้าพูดได้ว่าโสดก็คือก็คือเหมือนโสดหรือโสดนั่นแหละสำหรับบางท่านนะ เพราะมันเป็น future love เพราะฉะนั้นคนที่มาดูคลิปเนี้ย มันคือคนที่รออะไรที่เป็นรักในอนาคตอะไรแบบนี้รักในอนาคตในที่นี้ไข่ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นอดีตหรือ new brand หรืออะไร เป็นใครก็ได้ที่เขาเป็นรักในอนาคตของคุณข้างหน้าหลังจากนี้ อยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ไพ่มี playfulness เพราะฉะนั้น energy นี้คือ มันอาจจะเป็นพลังงานที่ ใครหลายท่านตรงเนี้ยรักที่เข้ามาหรือรักในอนาคตของพวกคุณอ่ะอาจจะมีหมายให้กับว่านำความสนุกสนานนำความสดใสเข้ามาให้ เป็นรักที่รู้สึกเป็นเด็ก หรือเป็นรักที่มีความสนุกต่อกัน เป็นรักที่happy joyful playful ต่อกันบางคู่อาจจะเป็นคู่ที่ชอบแกล้งกันเล่นด้วยกัน หรือเป็นคู่ที่ทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันสนุกร่วมกันอะไรแบบนี้ก็ได้ หรืออีกทีหนึ่งถ้าใครเป็นคนโสดตอนนี้ไข่ขอให้คุณใช้ชีวิตแบบร่าเริงและสนุกว่ะสนุกสนานเข้าไว้นะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นคนร่าเริงและสนุกอ่ะ มันจะดึงดูดคนที่แบบเขาเรียกว่าใครๆก็อยากอยู่ใกล้คนที่happy หรือมีความสุขนึกออกปะอืม ทีนี้ไพ่มี energy ในกองไพ่มีไพ่นี้ด้วย retreat ค่ะ retreat คือคุณจะได้มีใครเข้ามาดูแลหัวใจ คุณจะได้มีใครเข้ามา treat คุณในทางที่ดี พลังงานแบบนี้ยังหมายถึงอีกคู่รักบางท่านในกองนี้ ในเออโทษ คู่รักบางท่านในคลิปนี้ พอมันมีคำว่า re และ treat พลังงานแบบนี้สามารถเป็นคู่รักบางคนที่แบบว่าเป็นอดีตและกลับมาเป็นรักในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะ เปิดใจให้กว้างนะ พลังงานมันเป็น energy future love เพราะฉะนั้นไข่ไม่ได้เจาะจงที่ว่ามันจะต้องเป็นแบบใหม่หรือเก่าหรืออะไรอย่างที่บอก นี่ไพ่ในวันนี้มีไพ่ใหญ่แบบนี้ The Star บางคนคุณอาจจะเป็นชาวกุมภ์ หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นกุมภ์ แต่พลังงานตรงนี้ไข่มีความรู้สึกว่า energy ตรงนี้มีบางคนที่อยู่ในช่วง process ของ healing time หรือช่วงเวลาของการที่เขาเรียกว่า บางคนตรงนี้อาจจะเป็นเหมือนการรอจังหวะรอเวลาอะไรบางอย่างที่เป็นการรอการเข้ามาเจอกัน รอการเข้ามาหากันในชีวิตรักตรงนี้ ไพ่เนี่ยมันจะมีพลังงานบางคนตรงนี้ที่แบบว่าเป็นพวกที่ในอนาคตตรงเนี้ยพอเวลาคุณกับใครบางคนเนี่ยที่เป็น future อะพอได้เจอกัน พอได้สานสัมพันธ์กัน มันจะรู้สึกถึงความที่เหมือนคล้ายๆกับว่า บางคนสามารถเป็นรักที่เป็นรักแรกพบได้ด้วยสำหรับบางท่านนะคะ อืม เพราะอะไรไพ่ขยายมันมี energy ไพ่ใหญ่แบบนี้ค่ะ Tower ไพ่มี Justice แล้วก็มีไพ่ energy ของ Devil คือไข่ต้องบอกอย่างนี้ว่าหนึ่งเป็นพวกลักษณะของรักที่แบบว่าชอบหรือรู้สึกดีต่อกันแบบรักแรกพบได้ด้วยกับสองเป็นพวกรักที่ลักษณะที่ว่าบางท่านตรงนี้คุณกับใครบางคนเป็นลักษณะของอดีต หรืออยู่ในช่วงเวลาของ healing process หรือ healing time หรือฟื้นฟูจิตใจ เป็นพวกรักบางคนที่แบบว่าบางทีคือ รอการกลับเข้ามาหาหรือ retreat กัน บางคนยังมีความรู้สึกที่มีความแบบยังมีเยื่อใยหรือความผูกพันกับอะไรบางอย่าง กับคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่าอ๋อ มีการสะบั้น มีการจบ มีการแบบเป็นอดีตต่อกันอะไรแบบนี้ มันพอไพ่พอไพ่ในวันนี้ขยายขยาย The Star มันมีไพ่ที่มันเป็นพวก Tower Devil เพราะฉะนั้นมันจะมีพลังงานของ Energy ของบางท่านตรงนี้ที่มีรักแบบที่ว่าจะต้องผ่านอะไรบางอย่างมาที่ไม่โอเคแล้ว healing นึกออกปะมันจะมีพลังงานแบบนี้ ในขณะเดียวกันมันมีรักของบางคนที่เป็นรักแบบใสกิ๊งบางคนที่สามารถเจอรักแบบที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ รู้สึกดีแบบที่ได้แรกรู้จักแรกคุยแรกพบอะไรแบบนี้ด้วยทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้นะคะ บางท่านตรงนี้คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ที่เป็นกรกฎพิจิกมีนหรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นกรกฎพิจิกมีนได้ในลักษณะของ Future Love ตรงนี้ไพ่มีพลังงานแบบนี้ Temperance แล้วก็มีเด็กอ่าโทษ Temperance แล้วก็มีหนึ่งถ้วยแล้วก็มีอัศวินเหรียญเนี่ยพลังงานมีลักษณะไพ่ใหญ่แบบนี้อีกแล้ว Temperance ขึ้นคือต้องบอกอย่างนี้ว่ามันจะมีบางคู่ตรงนี้ที่เป็นพวกแบบว่า Future Love ของบางท่านตรงนี้ที่ไม่ใช่แบบ New Brand ทั้งหมดอ่ะมันจะมีบางคู่รักตรงนี้ที่เป็นพวกลักษณะของการกลับมา กลับมาแก้ไขหรือกลับมาแบบจูน กันอยู่ตรงนี้สำหรับบางท่านอืม อืมมันจะมีพลังงานแบบนี้แล้วก็ไพ่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีใครที่แบบว่าอยากจะเข้ามาแบบ บอกความรู้สึกเพราะไพ่มันมีหนึ่งถ้วยมากับอัศวินเหรียญมันมีคนตรงนี้ที่อยากจะเอาความรักหรืออยากจะบอกความรักความรู้สึกให้กับพวกคุณอยู่ตรงนี้เออ ว้าว ไพ่ดีมากเลยเพราะไพ่ขยายตรงเด็กถือถ้วยมี energy แบบหนึ่งถ้วยมาขยายอีกแล้วมีอัศวินเหรียญด้วย ทีนี้ไพ่มีพลังงานแบบนี้ด้วยสิบถ้วยคือ energy ตรงนี้เนี่ยบางท่านตรงนี้นะคะพวกเขาเหล่านั้นหรือรวมตรงรวมถึงตัวพวกคุณด้วยอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่บางทีคือ บางคนอ่าหนึ่งนะบางคนอาจจะโฟกัสในการที่บางทีถ้าใครโสดก็คือใช้ชีวิตหรือโฟกัสหรือ happy กับครอบครัวหรือทำให้พ่อแม่บุพการีหรือครอบครัวมีความสุขหรือพยายามมีช่วงเวลามีความสุขกับครอบครัวกับตัวคุณอะไรแบบนี้สองมันเป็นพลังงานของบางคนที่เขาเรียกว่าพวกเขาเหล่านั้นสามารถคิด เรื่องบางอย่างเช่น อยากจะมีอนาคตที่ดีหรือมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์หรือสมหวังกับใครบางคนที่เป็นลักษณะของ future love หรือ future husband หรือ future wifely อะไรแบบเนี้ยมันมีบางคนตรงนี้ที่คิดแบบนี้ ที่รู้สึกแบบนี้อาจจะเป็นพวกเขาที่เป็นรักในอนาคตของพวกคุณและไข่เชื่อว่ามีคนตรงนี้ในคลิปนี้ที่คิดแบบนี้ก็คืออยากมีครอบครัวความรักที่เป็นแบบที่เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสิบถ้วยคือรักที่แบบดูดิเป็นผู้หญิงผู้ชายกอดกันแล้วก็มีบ้านมีความสุขแล้วก็มีเด็กกระโดดโลดเต้นอะไรเงี้ยมันเป็นความสุข เออมันเป็นความความสุขแบบ ครอบครัวคู่รักครอบครัวแล้วก็เป็นแบบคู่รักแล้วมีแบบบุตรอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีคนที่รู้สึกแบบนี้ที่ไพ่มีขยายแบบนี้ energy นี้มีพลังงานของบางท่านตรงนี้เป็นพวกคนที่เป็นแบบบางท่านสามารถเกี่ยวข้องกับพวกตุล มังกร กุม ธนู Energy กันย์พฤษภมังกร Energy ของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็มี Energy นี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานมี Energy อัศวินไม้เท้า มีไพ่ Death ชาวราศีพิจิก แล้วก็มีไพ่ The Empress คือต้องบอกอย่างนี้คืออะไรรู้ป่ะ มันจะมีบางคนตรงเนี้ยที่พวกรักในอนาคตของพวกคุณ หรืออาจจะเป็นพลังงาน vice versa ที่เป็นพวกคุณได้ด้วยคือ พลังงานตรงเนี้ยมันมีคนตรงนี้ที่เมื่อถึงจุดหนึ่งวันหนึ่ง มันจะมีคนที่พยายามที่จะหยุด หยุดแบบที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าคนไหนที่เจอคนที่ใช่หรือเจอ the one หรือมีใครตรงนี้ที่เข้ามาแล้วเป็นคนที่เป็นคู่แท้กันจริงๆอะมันจะมีการหยุดแบบที่ว่าเขาเรียกหยุดเล่น หยุด กระจอกกระแจกแบบว่าหยุดเป็น player นึกออกนึกนึกออกคำว่า player ใช่ไหมคะ player คือเหมือนแค่ว่าพวกที่แบบว่าบางทีแบบยังไม่ได้จริงจังจริงใจกับความรักกับใครมากมายที่ผ่านมาอะไรแบบเนี้ย เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะพวกเขาเหล่านั้นจะเข้ามาเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนแบบว่า เห็นว่าพวกคุณคือคนที่เป็นแบบเฮ้ยเป็นแม่ของลูกได้ เป็นพ่อของลูกได้ เพราะว่าไพ่นี้มันมี energy ที่มีไพ่ไพ่ Death มันคือไพ่ของ transformation แล้วมันเป็นไพ่ของคู่รักไพ่ขึ้นมาเลย มันมีคนตรงนี้ที่มันจะมีพลังงานรู้สึกของการที่แบบเจอกันหรือเข้ามาเกี่ยวข้องกันแล้วรู้สึกถึงการเป็น the one หรือเป็นแบบคนที่ใช่เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก เป็นสามีภรรยาในอนาคตแบบนี้ แล้วมันยังอยากจะมีคนตรงนี้ที่อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเหมือนคล้ายๆกับว่ามี big change บางอย่างในเรื่องของชีวิตรัก แล้วสามารถมีใครที่เป็นคนที่ใช่และมีครอบครัวกันได้อะไรแบบนี้ มันจะมีพลังงานแบบนี้ มีไพ่มี energy แบบนี้ด้วยเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ย บางท่านตรงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบพวกเขาเหล่านั้นอาจจะแบบอย่างเช่นโฟกัสในเรื่องของการสร้างเงิน หรือบางคนคิดในเรื่องของการเงิน หรือบางคนคิดในเรื่องของการลงทุนอะไรแบบนี้ หรือบางคนเนี่ยมีในเรื่องของการที่เป็น energy เกี่ยวกับพวกงานอะไรแบบนี้ด้วย อืม ทีนี้พลังงานนี้นะ energy บางคนเนี่ยอาจจะโฟกัสหรือมองหรือว่าเขาเรียกว่าชั่งใจหรือประเมินสถานการณ์ของเรื่องของความรักด้วยสำหรับบางท่านตรงนี้ ในคลิปนี้ไพ่มี energy นี้มีห้าถ้วย มีสองไม้เท้า แล้วก็มี energy เจ็ดถ้วย มันเป็นพลังงานตรงนี้ที่ต้องบอกเลยนะว่า มันเป็นคนตรงนี้ที่รอคอยอะไรบางอย่าง อย่างเช่น รอคอยได้เจอกัน รอคอยกันเข้ามาหากัน รอคอยให้ระยะระยะทางหรือว่าระยะเวลาหรืออะไรก็ตามแต่จบไป มันมีไพ่ตรงนี้ที่บางคนตรงเนี้ยคุณเขาเรียกว่าคุณหรือพวกเขาเหล่านั้นของพวกคุณที่เป็นรักในอนาคตอะบางทีอะมันจะต้องมีการดูหรือหรือใช้เวลาหรือประเมินสถานการณ์ในความรักมาก เพราะมันมีอดีตที่ไม่โอเคในความรัก บางทีคุณอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีกับพวกเขาเหล่านั้น หรืออาจจะเป็นพวกเขาเหล่านั้นทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณ หรือเขาเรียกว่า ตัวคุณอาจจะเจอใครคนอื่นที่ทำไม่ดีกับคุณ หรือตัวเขาในอดีตพวกเขาอาจจะเจอเจอใครทำไม่ดีกับพวกเขา แล้วพอมันเจอกันมันจะมีพลังงานของคนที่concern หรือกังวลในเรื่องของความรัก เพราะมันมีอดีตที่บางทีอาจจะรู้สึกผิดหวัง หรือมีเขาเรียกว่า มีรักที่ไม่ happy อะไรแบบนี้มาอะไรแบบนี้นะ เออ พลังงานนี้มันมี energy ของพลังงานนี้ลักษณะเจ็ดถ้วยคือมันเป็นพวกคนที่แบบมีความเหมือนคล้ายๆกับความมโน ความเพ้อฝัน ความเพ้อฝันถึงถึงคนที่เป็นคนที่ใช่ รักที่เป็นในอนาคตที่ใช่อะไรแบบนี้ ผู้หญิงผู้ชายที่เป็น the one ของกันและกัน มันมีพลังงานแบบนี้อยู่ตรงนี้ มีไพ่มี energy แบบนี้ด้วยเนี่ย ไพ่แบบนี้ขึ้น ฉะนั้นไข่มีความรู้สึกว่ามันจะมี energy ตรงนี้ที่อาจจะเป็นตัวพวกคุณกับใครตรงนี้ ถ้าเป็นพวกคู่รักอดีตบางท่านตรงนี้มันจะเป็นพวกคู่ที่แบบ convert หรือแยกกัน เพราะมันมีไพ่แบบนี้ด้วย หรืออาจจะเป็นอีกในหนึ่งก็คือตัวคุณอาจจะแบบมีการเลิกลากับใครมา หรืออาจจะเป็นรักในอนาคตของคุณอะที่มีการเลิกลากับใครมา มันเป็นพลังงานแบบนี้ได้ด้วยนะ อืม แล้วก็เป็นพลังงานของบางคนที่แบบว่าสถานการณ์รักของบางท่านตรงนี้ที่ไม่ได้ไปต่อกับใครอ่ะ อาจจะเป็นตัวพวกคุณหรือคนในคนในอนาคตของพวกคุณ มีสถานการณ์ที่ไม่ได้ไปต่อกับใคร เพราะอาจจะเป็นปัจจัยอย่างอื่นในชีวิต เช่นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามที่บางที บางครั้งคนเราอะเรื่องของความรักถ้ามันมีเรื่อง long distance หรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่มาแบบ <coughs> โทษทีค่ะ จามอีกแล้ว เอ้ย บางคลิปที่มีจามจามนี่แปลกมากเลยนะ แปลกมาก อ่ะ ทีนี้ไพ่มันมีพลังงานแบบนี้ แปดเหรียญ ไพ่มี energy the emperor เนี่ย ไพ่มีห้าดาบ พลังงานนี้มันเป็น energy พวกที่แบบว่า มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับคนบางคนเนี่ย รักในอนาคตของบางท่านตรงนี้มีความยุ่งค่ะ หรือเป็นพวกบางคนที่แบบว่า too busy so busy very busy หรือเขาเรียกว่า busy กับอย่างอื่น busy กับเงินกับงาน โดยเฉพาะงาน แล้วเหมือนคล้ายๆกับว่าพยายามบางที ถ้าใครบางคนแบบโฟกัสกับเรื่องอื่นในชีวิตมากเกินไป มันจะเป็นเหมือนบางคนที่อยู่ในช่วงที่แบบว่าบางที ตัดเรื่องความรักอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะเออเพราะไพ่มันมีพลังงานแบบนี้ด้วย มันมีบางท่านตรงนี้ที่มีในเรื่องของการงานหรือ busy ในเรื่องของการงานอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะ ขอให้รอพลังงานให้ให้ให้ดี เพราะว่า energy ตรงนี้มันจะมีบางคนตรงนี้ที่เขาเรียกว่าบางท่านได้มีเกณฑ์ที่จะมีการที่แบบมีใครเข้ามา treat มีใครเข้ามาหากัน มีใครเข้ามาพยายามบอกความรู้สึกหรือบอกความรักหรือความชอบต่อกัน แล้วก็ บางคนตรงเนี้ยจะได้มีสถานการณ์บางอย่างที่เป็น big change มากๆ เพื่อเจอคนที่เป็นแบบ the one ที่แบบเป็นตัวจริงที่เป็นพ่อในอนาคตพ่อของลูกในอนาคตหรือแม่ของลูกในอนาคตได้ด้วย เพราะไพ่มันมีลักษณะที่มีพลังงานแบบ energy แบบนี้ได้ด้วยนะคะ Empress ไพ่ในกองไพ่ทั้งสองกองมีไพ่ที่ดีนะ มีหนึ่งดาบ แล้วก็มี energy ของ the world ด้วย พลังงานของ energy ลักษณะของ completion หรือวงจรชีวิต วงจรชีวิตของบางท่านตรงนี้จะได้จะได้ใกล้ช่วงเวลาที่สมบูรณ์มากขึ้น หรืออยู่ในจุดที่มันแบบค่อยๆพีคในเรื่องของความรักมากขึ้นอยู่ตรงนี้ ทีนี้อ่านไหนไข่ขอดูพลังงาน energy ของไพ่ข้อความหน่อยนะ ไข่จะดูไพ่ข้อความสับให้สดตรงนี้เลย คนรักในอนาคตของคุณเขารู้สึกไงถึงพวกคุณบ้างคะ คนรักในอนาคตของคุณเขารู้สึกไงถึงพวกคุณบ้าง คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงถึงพวกคุณบ้าง มาแล้วไพ่ใบแรก มันเป็นไพ่ที่ลิงก์กันกับไพ่ทาโร่ที่ขึ้นมาด้วย พวกคนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณ ว้าว คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ อืม คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตเขารู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยสิ คนรักในอนาคตเขารู้สึกไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตเขารู้สึกไงกับพวกคุณ We are mirroring each other. We are mirroring each other each other มันเป็นคนที่สะท้อนถึงกันหรือเป็นเงาสะท้อน ไพ่แบบนี้มันยังเป็น energy ที่ mirroring แบบเนี้ย เป็นไพ่ที่ต้องการจะสื่อถึงเกี่ยวกับพวก twin flame ด้วย นี่อ่านไหนขอมาดูไพ่ตรงนี้หน่อยนะ ข้อความแรกขึ้นมาตรงนี้เลย ข้อความแรกขึ้นมาอันนี้ You are my lighthouse. Lighthouse เพราะอะไรไพ่คุณมี energy ไพ่นี้สิบถ้วย ความอบอุ่นหรือบ้านที่เป็นแสงบ้านที่อบอุ่น หรือเป็นแสงสว่างของบ้าน อะไรแบบนี้มันจะมีคนที่รู้สึกแบบนี้ พวกเขาจะรู้สึกแบบนั้นกับพวกคุณ อืมยิ่งถ้าใครที่แบบมีเกณฑ์ที่ว่ารักในอนาคตตรงนี้ใครที่ใกล้ในเรื่องของ the one มากขึ้นเรื่อยๆ จะชัดแบบนี้มากๆ I have I have your picture saved on my phone มันเป็นคนที่มีรูปที่เซฟกัน เก็บรูปกันไว้เซฟรูปกันไว้ เวลามีอะไรก็เปิดรูปมาดู คิดถึงก็เปิดรูปมาดูอะไรแบบนี้นะคะโอ้พลังงานมี energy ด้วย I'm seeing through the illusion คือต้องบอกว่าไพ่ของคุณมีพลังงานนี้ค่ะ energy นี้ ความมโนหรือว่าเขาเรียกว่าการผ่านในเรื่องของกิเลสตัณหาในเรื่องของความรักไพ่มี energy ลักษณะแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยเขาเรียกว่าพวกเขาเหล่านั้นและแถมไพ่อย่างที่ไข่บอกอะไพ่คุณมี energy ลักษณะของ energy แบบอัศวินไม้เท้า มันมีพวกพลังงานบางคนที่เขาเรียกว่า อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นรักอนาคตของพวกคุณอะที่ผ่านช่วงเวลาของ player หรือผ่านช่วงเวลาของการที่แบบว่า รักแบบที่ไม่ได้ settle down มาก ไม่ได้จริงจังมาก ไม่ได้แบบ serious มากอะไรแบบเนี้ย อืม ต้องผ่านช่วงเวลาอะไรแบบนี้ไพ่มีพลังงานนี้ stop questioning our connection หยุดมีคำถามสงสัยในเรื่องของความสัมพันธ์ อย่าสงสัย อย่ามีคำถามอะไรมากมาย อืม มันเป็นไพ่ที่แบบต้องการจะให้หยุด เพราะว่าคือมันจะมีบางคนตรงนี้ที่มีความมีความเชื่อมโยงหรือมี connection กันมากๆ และยิ่งถ้าใครเป็น the one ยิ่งแล้วใหญ่เลย พลังงานมันจะชัดขึ้นมาเรื่อยๆ ไพ่มีพลังงานนี้ด้วย you scare the shit out of me มันมีคนตรงนี้ที่แบบว่าทำให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกคุณตรงนี้อาจจะทำให้พวกเขากลัวหรือเกรง หรือมีความกลัวหรือกังวลอยู่ตรงนี้ อืม บางคนตรงนี้อย่างที่ใครบอกคืออะไรรู้ป่ะ ไพ่ของคุณมันมีพลังงานนี้ด้วยค่ะ energy แบบนี้ต้องบอกเลยว่าบางท่านน่ะเขาอาจจะมีความกลัวอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ หรืออาจจะบางเช่นบางคนกลัวในเรื่องของการ commitment สำหรับบางท่านนะ ทีนี้ energy นี้อะไพ่ต่อมามีอะไร ขอไข่แถมให้นะ The Hidden Truth ค่ะ The Hidden Truth ไหนดูหน่อยสิ คนรักในอนาคตของพวกคุณเขารู้สึกไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณบ้างขอดูหน่อย คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณคะ คนรักในอนาคต ว้าว คนรักในอนาคตรู้สึกยังไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตรู้สึกยังไงกับพวกคุณ ขอดูหน่อยสิ คนรักในอนาคตรู้สึกยังไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตรู้สึกยังไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตรู้สึกยังไงกับพวกคุณคะ คนรักในอนาคตรู้สึกยังไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตรู้สึกยังไงกับพวกคุณ ขอดูหน่อยสิ I love you เพราะอะไรรู้ป่ะ ไพ่คุณมันมีเด็กถือถ้วยมีหนึ่งถ้วย อืม มี energy ที่มาด้วย the the Empress ด้วย มันมีคนตรงนี้ที่ รักในอนาคตของพวกคุณจะ จะเข้ามาแบบที่ว่าให้คุณได้รู้ว่าพวกเขารักคุณ ไพ่มีพลังงานนี้นะคะ อ่า I don't react when people mention you คือไข่มีความรู้สึกว่า energy คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีพลังงานลักษณะของอดีตตรงนี้ที่จะกลับมาเป็นรักในอนาคตของบางท่านตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันมีบางคนตรงนี้ที่พยายามที่จะไม่กล่าวถึงตัวคนรักหรือไม่กล่าวถึงใครบางคน ถ้ามีใครคนอื่นถามถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณ หรือแม้กระทั่งตัวเขาด้วย ถ้ามีใครถามถึงตัวพวกคุณ โดยเฉพาะพวกคู่ที่เป็นอดีต แล้วไม่ได้ให้คนอื่นภายนอกรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกคุณว่าพวกคุณเฮ้ยคบกันหรือเปล่าหรือจบกันแล้ว หรือจบหรือไม่จบอะไรแบบนี้มันจะมีบางคนที่มีพลังงานนี้ทีนี้ไพ่มี energy นี้ด้วย You don't know how hard it was to let you go คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนกับการที่ปล่อยกันไป ไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนกับการที่ปล่อยคุณไป พลังงานนี้มีมีคู่รักอดีตตรงนี้ค่ะ คู่รักอดีตแน่ๆตรงนี้ ที่รอการเป็น future เลยเพราะอะไรไพ่ของคุณมีพลังงานพวก energy devil ไพ่ของคุณมีพลังงานพวก energy ที่มีไพ่ลักษณะที่ขยายขยายตรงนี้มันมีพวกพลังงาน energy ของ healing process และไพ่มีพวกไพ่ death แบบนี้ด้วย อืม เนี่ย you speak to me through music มีคนตรงนี้ที่ ใช้เพลงสื่อถึงกัน ฟังเพลงสื่อถึงกัน เวลาอีกคนนึงได้ยินเพลงนี้ เฮ้ย นึกถึงเธออะไรแบบเนี้ย เพลงนี้ทำให้ฉันนึกถึงเขา หรือบางทีเพลงนี้ เข้ากับฉันแบบสื่อถึงกันได้อะไรแบบเนี้ย เออ มันเป็นเพลงที่ใช้สื่อถึงกัน หรือบางทีเป็นเพลงที่เป็นตัวแทนของกันและกันอะไรแบบนี้ บางคนจะมีในเรื่องของการลักษณะแบบว่าใช้ music เข้ามาช่วย ทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้ด้วย I am grateful I am grateful for uh, the spiritual lesson มันมีพลังงานอะไรที่ ต้องบอกเลยนะว่า หลาย ๆ ท่านตรงนี้เขาจะได้แบบลึกซึ้งหรือซาบซึ้ง หรือรู้ซึ้ง กับบทเรียน ของ spiritual lesson หรือบทเรียนของความรัก บทเรียนของจิตวิญญาณที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าไพ่มันมี we are mirroring each other ในเซตเมื่อกี้ด้วยของกองไพ่ อืม มันอย่างที่ไข่บอกคือมันจะมีบางคนตรงนี้ที่แบบว่าบางทีจะต้องได้แบบ จะต้องได้ learning จะต้องได้แบบมี lesson learn บทเรียนของความรัก หรือยิ่งถ้าใครเป็นพวกคนที่แบบว่า ผ่านพวกลักษณะรักมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบพวกแบบ player หรือว่าไม่อยากจะใช้คำว่า player หรอกแต่เหมือนแค่กับว่าคนที่แบบบางทีผ่านรักมาแบบไม่ไม่ไม่น้อยเลยอะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบบางทีแบบว่าไม่ได้ไม่ได้โฟกัสหรือไม่ได้อยากจะจริงจังหรือว่าไม่ได้มีใจที่แบบจะรักใครได้ แต่เมื่อวันหนึ่งที่เจอคนที่เป็นคนที่ใช่อ่ะเดี๋ยวมันจะมีอะไรหลายอย่างมาสอนหรือเขาเรียกว่า บางที karma payback อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ พลังงาน energy มีไพ่นี้ My life is not as uh, together as it seems เนี่ย มีใครตรงนี้ที่เขาอยากจะให้คุณน่ะ โดยเฉพาะพวกรักเก่าบางท่านตรงนี้ด้วย พวกเขาต้องการให้คุณรู้ว่าจริง ๆ แล้วชีวิตของพวกเขาอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบที่พวกคุณเห็นนะ ไม่ได้เป็นแบบที่แบบที่หลาย ๆ คนเห็น หรือหลายคนรู้อะไรแบบนี้ มันจะมีบางคนที่รู้สึกแบบนี้ค่ะ ว้าว I love you เอาพลังงานมาให้แล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุข ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ในการตรงนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ทุกคนก็มีความสุข happy มากๆ ไม่ว่าคุณจะโสดไม่โสด ไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวไม่มีครอบครัว ที่สำคัญอย่าลืมว่ารักตัวเองเสมอ รักตัวเองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าแบบ เห็นแก่ตัวนะ เออ รักตัวเองในที่นี้หมายถึงว่าให้คุณแบบ ทำดีให้ตัวเอง คิดดีตัวเอง พูดดี พูดดี ทำดีคิดดี แล้วก็เวลาที่เรามีความรักให้กับใคร อย่าลืมแบบที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาคนเรามีรักบางทีอะ จิตของเราอะหรือใจของเราอะมันจะเทไปมากๆ ฉะนั้นพยายามมี balance ให้กับตัวเองมากๆ เพราะว่าการมี balance แล้วมีรักให้ตัวเองมากๆ ที่ไม่ได้เทไปให้ใครทั้งหมด คุณจะมีเสน่ห์มากๆ บางอย่างลองใช้ดูแล้วก็ใครที่แบบอยากจะหาความสงบสุขในใจนะคะ ก็ สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิได้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย อ่ะ วันนี้ไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตาม อันนี้ก็ไข่เอา ดอกไม้มาให้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ